เลอาเล่นอะไรอยู่อะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ใบก้านกล้วยม้าก้านกล้วยใช่ไหม แล้วมาต้องมีเพลงด้วยนะ เอาไหม ตึงตะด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 ึง เลอาเล่นอะไรอยู่อะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ใบก้านกล้วยม้าก้านกล้วยใช่ไหม แล้วมันต้องมีเพลงด้วยนะ เอาไหม ตึงตะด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 ึง ตึงตะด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 ึง เลอาขี่ให้หมอโมดูรอบนึงสิ ม้าตัวนี้เร็วแค่ไหนอะ ไหน ม้าตัวนี้เร็วแค่ไหน ไปเลย ไหนเลอาไปเอาก้านกล้วยมาจากตรงไหนคะ ไปเอามาจากตรงไหน จากตรงนี้เหรอ มาแล้ว ตึงตะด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 ึง เลอาเล่นอะไรอยู่อะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ใบก้านกล้วยม้าก้านกล้วยใช่ไหม แล้วมันต้องมีเพลงด้วยนะ เอาไหม ตึงตะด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 ึง ตึงตะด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 ึง เลอาขี่ให้หมอโมดูรอบนึงสิ ม้าตัวนี้เร็วแค่ไหนอะ ไหน ม้าตัวนี้เร็วแค่ไหน ไปเลย ไหนเลอาไปเอาก้านกล้วยมาจากตรงไหนคะ ไปเอามาจากตรงไหน จากตรงนี้เหรอ มาแล้ว ตึงตะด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 ึง